เซียวเซียว ฉันจะได้คบกับคุณชายเสี่ยวนั้น เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่เริ่มเลย เซียวเซียว ฉันจะได้คบกับคุณชายเฉียวหรือไม่นั้น ต้องถึงเธอแล้วล่ะ หืม วางใจได้เลยค่ะพี่ถง จ๋อม นางบ้าฟางถง คิดว่าฉันจะวางยาคุณเชี่ยว คิดว่าฉันไม่มีตัวตนหรือไง ฉันน่ะชอบคุณเชี่ยวมาตั้งนานแล้ว ไงล่ะ ลมอะไรพัดเสี่ยวเสี่ยวมาที่นี่กันล่ะเนี่ย นั่นก็เพราะคุณเฉียวจะกลับประเทศหลัง ฝึกอบรมไม่ใช่เหรอคะ ก็เลยอยากจะดื่มด้วยสักแก้วนะคะ ขอบใจ ฟางถง ขอโทษด้วยนะ เสี่ยวชิงเสียนจะเป็นของฉัน ยี่สิบนาทีต่อมา ที่นี่ที่ไหน หายไปไหนกันหมด แย่ละสิ เด็กของลายาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ต้องรีบหาคนมาช่วยเรา นั่นมัน ผู้ชายดีจริงๆเลย นะ นายเป็นใคร อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย เข้ามาในห้องฉันที ช่วยฉันด้วย ปัง นายจะทำอะไร ฟังฉันก่อนนะ ตอนนี้ช่วยรีบติดต่อเพื่อนฉันให้มาช่วยฉันทีสิ ไม่งั้น ถอยออกไปนะ ต่อสู้ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ใช้เสียงผิดละ
แขนรัทเลอร์ไว้หน่อย มีร้อยเกียร์ขีดรัทเลอร์ไม่
เธอ เธอเป็นผู้หญิง แม่ฉันเลี้ยงให้เป็นผู้ชายมาตลอด มีปัญหาหรือไง แม้แต่ทะเบียนบ้านเพศฉันก็ยังเป็นเพศชายเลย ไม่ทันแล้ว อะไรนะ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะ จึบ คนบ้า เธอชื่ออะไร ลุกออกไปนะ บอกชื่อของเธอมา
ไอ้ชายหน้ามันไม่แต่ท้องมัน
ครั้งแรกของเรา ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ห้านาทีต่อมา เอ๊ะ ข้างในนั้นเหมือนจะมีคนเที่ยว น่ะ นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวนะ นี่มันโอกาสดีเลยนี่นะ ถอด พวกนั้นก็คงจะใกล้ถึงมาแล้ว เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม คุณเชี่ยว คุณเชี่ยวอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่าครับ ฮึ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  คุณเชี่ยว